สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูงานปักผัง แล้วก็ วางดิ่งนะครับ แล้วก็ขุดฐานรากนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศเช้านี้ครับ
เก็บเก็บเลยมั้งนะ
สามเมตร ตอนนี้ก็กำลังปักผังนะครับ ทีมงาน ปักผังแล้วเราก็จะโรยนะครับโรย ปูนขาวนะครับ เป็นฐานรากเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ให้กับรถแมคโครเล็กนะครับ ในการขุดนะครับผม ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังโรยปูนขาวนะครับ เพื่อที่จะให้ รถแบ็คโฮนะครับ ในการขุดจะง่ายกว่านะครับ จะง่ายในการเห็นนะครับ พอเราโรยปูนขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ทำการรื้อผังออกนะครับ เพราะว่าหมุดเราจะฝากไว้ตรงกำแพงนะครับ ตรงกำแพงก่อน เพื่อที่จะให้แมคโฮนั้นทำงานได้สะดวกนะครับ แล้วค่อยกลับมาตีผังกันใหม่นะครับ เพื่อที่จะหาดิ่ง เสา อีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้แมคโครก็จะเริ่มหลุมแรกแล้วนะครับ เป็นหลุมห้องน้ำหลังบ้านก่อนนะครับ ฮะ
เยี่ยงบ่ครับ
เคียงเคียงเขาเอาไว้ทั้งคนก็ได้ครับ เอาไว้ข้างหลังก็ได้ไว้ข้างหลังก็ได้ หลุมแรกครับ หลุมแรกแหกมันครับพี่น้อง นี่ก็ขุดมาสองหลุมสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือหลุมหน้าบ้านนะครับ หรือหลุมเฉลียงหน้าบ้านนะครับ มีขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับ ก็ขุดได้สวยนะครับสำหรับแมคโครเล็กของเรานะครับ ทีมงานก็แต่ง แต่งหลุมมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเทลีนเอาไว้นะครับ เผื่อฝนตก ก็ไม่ได้ยุ่งยากกับก้นหลุมนะครับ ลองทรายเทลีนไว้นะครับ นี่เป็นหลุมที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ ทั้งหมดก็มีสิบหกหลุมนะครับสิบหกต้นนะครับเสาบ้านเรา นี้ก็แต่งทางเดิน ที่จะ รถเข็นปูนนะครับ ว่ารถมิกก็น่าจะได้มาประมาณนี้นะครับ แต่งก้นหลุมนะครับหลุมลึกก็ เมตรสี่สิบนะครับ หลุมสุดท้ายแล้วครับนี่ ก็ถ้าใช้แรงคนก็ได้ครับเช่นกันนะครับแต่ก็จะเหนื่อยทีมงานนิดนึงนะครับ หลังนี้ผมเลยใช้แมคโฮนะครับ ปกติเราจะให้ทีมงานเราขุดเองเนาะ ขุดได้สวยมากๆเลยนะครับคนขับใจเย็นมากเลย ดินก็แข็งนะเหนียว เป็นดินเหนียว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ เจ้า แมคโครเล็กนะครับทำงานขุดหลุมฐานรากวันนี้นะครับแล้วก็ทีมงานเราก็แต่งหลุม ตามก้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ สี่โมงเย็นพอดีนะครับ นี่หลุมเม็ดหนึ่งนะครับเราก็จะแต่งเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่างเมกช่างบอยนะครับ ก็กำลังแต่งฐานรากนะครับ แล้วก็ช่างอาคมแล้วก็ ช่าง เรียบนะครับ ก็กำลังแต่งฐานรากตามก้นมานะครับ เพราะพรุ่งนี้เราจะเทลีนกันแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ก็ แปดสิบสอง ตารางเมตรครับ หน้ากว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับ ลึก สิบสาม เมตรนะครับ ก็ห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ตีผังนี่นะครับ ตีผังอีกรอบหนึ่งนะครับ ผังด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะหาแนวศูนย์กลางของเสาจริงๆแล้วนะครับ ทีนี้ พอเราได้ฐานรากมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นงาน เท งานขุดหลุมฐานรากนะครับ แล้วก็ปักผังวางแนวเช็คดิ่งนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขุดหลุมแล้วเสร็จแล้วเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ